สวัสดีครับ วันที่เกิดสู่ความภาคภูมิใจ 60 ปี ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีสุชิน พุมมา เกิดที่จังหวัดนครปฐม การศึกษาป.1 ถึงป.7 โรงเรียนวัดทับหลวง มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 5 โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยนครปฐม เป็นนักเรียนดีเด่นของจังหวัด และเรียนปริญญาตรีเอกสหกรณ์วิทยาลัยครูนครปฐม จบปีการศึกษา 2530 และเรียนหลังด้านการบริหารเรียนที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบปี 2534 และสอบบรรจุครั้งแรกปี 2531 สอบได้ที่ 9,222 จากคน 300,000 คน ได้มาบรรจุครั้งแรกที่จังหวัดศรีสะเกษที่โรงเรียนบ้านหนองกาด และย้ายติดตามแม่บ้านไปที่โรงเรียนบ้านดอนอาว โรงเรียนบ้านชำแจงแมง และย้ายมาที่โรงเรียนบ้านจิกอำเภอราศีสไลยต่อจากนั้นไปโรงเรียนบ้านเชือก และต่อจากนั้นก็มาโรงเรียนบ้านตัง 10 ปี และเข้ามาที่โรงเรียนมงคลคงคาวิทยาอีก 11 ปี และกลับไปโรงเรียนบ้านเชือกอีก 4 ปี 8 เดือน ปัจจุบันนี้อยู่โรงเรียนบ้านว่านรัฐราชนุกูล จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ รวมอายุราชการทั้งหมด 37 ปี มีความมุ่งมั่นพัฒนาประสบความสำเร็จหลายเรื่องเป็นครูดีเด่นในบ้านหลังแรกบ้านสปชนั่นคือความภูมิใจ และได้ร่วมงานกับคณะครูอย่างดียิ่ง ดังนั้นข้าพเจ้าจะเกษียณราชการในปีนี้ ความภูมิใจที่คือว่าได้ทำดีเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อเด็กไทย โดยอธิษฐานทั้งว่าจะทำให้บ้านเมืองนั้นเป็นฟันเฟืองคนหนึ่งที่ทำให้การศึกษาเจริญรุ่งเรือง ถึงเกษียณไปแล้วจิตใจก็ยังจะพร้อมที่ดำเนินการศึกษาตลอดไปครับ ดังนั้นสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม ต่อท่านที่ทำงานร่วมกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ หากมีสิ่งใดก็ขออภัยอโหสิกรรม ดังนั้นข้าพเจ้าได้ล่วงเกินไปแต่มีสิ่งใดที่เป็นแบบอย่างและที่จะให้ผมรับใช้ดูแลพี่น้องต่อไป ขอขอบคุณครับ